เรามาทำความรู้จักกับ LTF และ RMF กันเถอะครับ LTF และ RMF ก็คือกองทุนรวมประเภทหนึ่งที่รัฐบาลใจดี ให้คุณนำเงินลงทุนไปลดหย่อนภาษีเงินได้นั่นเอง กองทุน LTF คือการลงทุนในหุ้น ซึ่งใครๆที่มีรายได้ และต้องการลดภาระการเสียภาษีก็ลงทุนได้ครับ เงื่อนไขของการซื้อหน่วยลงทุน ที่จะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีนั้นก็คือ เงินลงทุนต้องไม่เกิน 15% ของรายได้ต่อปี และไม่เกิน 500,000 บาทต่อปี ซื้อ LTF ปีไหน ลดภาษีเงินได้ของปีนั้น ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกปี ใครที่ซื้อ LTF ปีนี้จะขายคืนได้ใน 4 ปีข้างหน้าครับ หรือนับรวมอายุการถือครองแล้ว ต้องได้ 5 ปีปฏิทิน ส่วน RMF นั้น นอกจากจะนำเงินที่ลงทุนมาลดหย่อนภาษีได้แล้ว สามารถออมในระยะยาวได้ด้วยครับ ซึ่งจะต่างกับ LTF ตรงที่จะลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภททำให้ผู้ลงทุนเลือกได้ตั้งแต่เสี่ยงต่ำไปถึงเสี่ยงสูง การลงทุนในแบบ RMF นั้น โดยมีเงื่อนไขดังนี้ครับ เริ่มต้นลงทุนเพียง 5,000 บาท หรือ 3% ของรายได้ต่อปี สามารถหักลดหย่อนได้ไม่เกิน 15% ของรายได้ และเมื่อรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน ต้องไม่เกิน 500,000 บาท แต่ถ้าหากมีการซื้อเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญด้วยนั้น หลังจากใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีจากเบี้ยประกันชีวิตแล้ว ให้ยกเว้นได้อีกไม่เกิน 15% ของเงินได้ แต่ไม่เกิน 200,000 บาทครับ และเมื่อรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน ต้องไม่เกิน 500,000 บาท ต้องลงทุนอย่างน้อย ปีละ1ครั้ง และไม่ระงับการลงทุนเกินกว่า 1 ปีติดต่อกัน เรามาดูกันซิว่าขาย RMF อย่างไร จึงไม่ผิดเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี 1. หากลงทุนก่อนวันที่ 1 มีนาคม 2551 ต้องถือหน่วยลงทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี นับแต่ลงทุนครั้งแรก 2. ถ้าหากลงทุนตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2551 ต้องถือหน่วยลงทุน 2 เงื่อนไขดังต่อไปนี้ อายุตัวต้องครบ 55 ปี และอายุหน่วยลงทุนต้องครบ 5 ปี นับแต่ลงทุนครั้งแรก โดยการนับจะนับแบบวันชนวัน ขายเมื่อทุพพลภาพหรือตาย เงินที่ไถ่ถอนจึงจะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี ดังนั้น RMF จึงเหมาะกับคนที่มองกันไกลถึงวัยเกษียณ มาดูกันซิว่า อย่างไรเรียกว่าผิดเงื่อนไขการซื้อ LTF และ RMF กันครับ LTF การผิดเงื่อนไขคือ ขายก่อนอายุครบ 5 ปีปฏิทิน ส่วน RMF ระงับการซื้อเกินกว่า 1 ปีติดต่อกัน ลงทุนต่ำกว่า 3% ของรายได้ต่อปี หรือต่ำกว่า 5,000 บาท ขายก่อนอายุครบ 55 ปี ขายก่อนอายุหน่วยลงทุนครบ 5 ปี นับแต่ซื้อครั้งแรก อย่างนี้แหละครับที่เรียกว่าผิดเงื่อนไขการลงทุน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ลงทุนบ้างครับ 1. ผู้ลงทุนต้องนำเงินมาคืนกรมสรรพากร โดยการยื่นแบบเพิ่มเติม ในปีที่ใช้สิทธิ์หักลดหย่อนปีใดก็ให้ยื่นเพิ่มเติมในปีนั้น พร้อมเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ 1.5 ต่อเดือน และ 2. กำไรจากการขายหน่วยลงทุน ถือเป็นเงินได้ต้องนำมาแสดงในแบบภงด 90 ครับ การชำระภาษีต้องชำระภายในเดือนมีนาคมของปีถัดจากปีที่ขายผิดเงื่อนไข ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้ละเอียดและรอบคอบครับ ขอย้ำนะครับว่า คุณจะซื้อหน่วยลงทุน LTF และ RMF เท่าไหร่ก็ได้ แต่ที่จะได้รับสิทธิ์หักลดหย่อนตามกฎหมายนั้น ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขดังที่กล่าวมาแล้วครับ